สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับมาอีกแล้วเด้อนะครับ เกี่ยวแก่กับแนวทางนะครับ แนวทาง รัฐบาลไทยเซียนฝั่งธนนะครับ แนวทางคือแนวทางนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับบ่ว่าจะว่าเป็นล็อกเป็นบ่ล็อกอิหยังก็แล้วแต่นะครับ เพิ่นว่าพามาล็อกก็ว่ามาจังซั่นล่ะพี่น้องคำว่าล็อกนี่ต้องเข้าใจคำว่าล็อกเด้อครับเด้อบ่แม่นล็อกอยู่กองสลากดิเลขล็อกเพิ่นน่ะแหมเพิ่นเฮ็ดเป็นเลขล็อกออกมานั่นแหมครับผมทำความเข้าใจนะครับ แต่ว่าอยู่ในคลิปนี้ของเซียนฝั่งธนนี่เราก็บ่ได้ว่าล็อกดอกครับ แนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้มาบ่มาสิถูกเลยดิพี่น้องบ่ว่าสิแม่นทุกครั้งเด้นะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับเนี่ยพอให้ห้าเว้าเนี่ยใน TFC บางคนบางท่านคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เอามาหลอกอีกแล้วว่าซั่นหลอกบ่หลอกก็บ่รู้คือกันละ FC นะครับคันเกิดว่าถูกเนี่ยก็ข่อยก็ดีไปคันเกิดว่าบ่ถูกข่อยก็ผิดไปนะครับข่อยก็บ่ดีนะครับ เพิ่นให้มาก็มาเว้าสู่ฟัง มันเป็นหน้าที่นี่นะครับทำความเข้าใจให้ FC บางคนบางท่านคอมเมนต์มานะครับผมนะครับ ให้เข้าใจในเด้อนะครับ เพิ่นจะมีเว้ามาสายด่วนสายลับสายล็อกกองสลากกองอิหยังเพิ่นหนึ่งเว้ามาดอก เพิ่นให้มาเฮากะนำมาเสนอต่อ มันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำนะครับบ่มักบ่ชอบก็เลี่ยนผ่านไปนะครับให้มาทุกสำนักทุกอาจารย์ ที่ในช่องพอยห้าเนี่ยเพิ่นให้มาบ่น้อยอาจารย์นะครับ เพิ่นก็ว่าของเพิ่นเด็ด ใครๆก็ว่าตัวเองจะต้องเด็ดนะครับ แต่ผลปรากฏออกมามันก็ไม่ถูกก็มี มันไม่เข้าก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบ่แมนบ่ใช่อย่าว่ากันนะครับ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แนวทางเนี่ยฟังว่าแนวทางพี่น้อง ฝันดีเจ้าของฝันดีบ่ฝันคือเลขที่เพิ่นให้เพื่อเพิ่นให้มาบ่เอามาใส่กับแนวทางที่เพิ่นให้มาเอา เพิ่นจับคู่มาให้คือจังฝันอยู่ตัวละนี่นะครับ นี่คือแนวทางนะครับผม บ่ได้ว่าข่อยมาอาจารย์ใดให้มาปุ๊บว่าจะออกปั๊บตรงเป๊ะ มันไม่ใช่นะครับ เนี่ยนะครับนี่เว้าไปตามที่FC บางคนบางท่าน หรือว่าบางคนบางท่านไม่ประสงค์ดีมาคอมเมนต์นะครับผม แต่ว่า FC ตัวจริงเพิ่นบ่คอมเมนต์หรอกเพิ่นเข้าใจนะครับเพิ่นคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดีนะครับเพิ่นบ่ได้คอมเมนต์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เอามาหลอกแก่แล้วยังเอามาหลอกอีหยังหังเว้าไปในคอมเมนต์นะครับ มันบ่แม่นจังซั่นนะครับพอไอ้ห้าเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว YouTube นะครับ คือเสนอมาให้เพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นนะครับผมจะแก่จะหนุ่มจะซ่องคนหนุ่มจะซ่องคนแก่หยังก็แล้วแต่นะครับ เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิแม่นเสมอไปเด้ นะครับ เพิ่นให้มาซื่อๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่เว้าให้สำหรับผู้ที่เขามาคอมเมนต์ที่บ่ดีนะครับผม ให้เข้าใจตามนี้นะครับ ผู้เพิ่นดีก็หลายนะครับ FC ตัวจริงมีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับ มีตั้งแต่ผู้ที่บ่ประสงค์ดีนะครับ มาคอมเมนต์จังสั่นจังซี่ แก่จังสั่นจังซี่ ยังเอามาเว้าสู่เพิ่นฟังหาเพิ่นซื้อจังสั่นจังซี่ ก็สิไปห้ามเพิ่นได้บ่ครับ เกิดเพิ่นมักเพิ่นก็ไปซื้อเพิ่นก็ลงทุนนะครับผม คันผู้มักเว้าปานใดเพิ่นก็บ่ซื้อนะครับ ผลสรุปมันมีอยู่ว่า วันหวยออกมันจะออกที่ตรงกันที่อาจารย์แต่ละคนให้มาไหม นะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือแนวทางนะครับยกตัวอย่างเช่น นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนฝั่งธนวันนี้ เพิ่นให้มาเมื่อนี้นะครับ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับเซียนฝั่งธนนะครับสำหรับตำล่ามือว่านนี่เราก็เข่า16เด้นะครับ นั่นนะครับ หลังจากที่เราบ่เข่ามาหลาย หลายมือหลายวันนะครับ มือว่านเราก็มาเข่าซะ16ตรงๆนะครับผม นี่นะครับ ดวงโชควาสนา สิ้นซาตาผู้ให้ผู้ซื้อมันจะต้อง ให้ถูกมันสิถูกกันนะครับ ดวงสมพงษ์นะครับ จะ ถูกเลยนะครับผม ผู้ให้ ผู้ลงทุน นะครับ แต่การลงทุนก็ต้องระมัดระวังนะครับ พอให้ห้าทำตามหน้าที่เพิ่นให้มาเพิ่นอยากนำเสนอ อยากให้พอให้ห้าออกให้แน่ออกทางช่องให้แน่ก็เอามาออกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าคอมเมนต์กันในสิ่งที่มันบ่ดีบ่งามนะเกิดบ่มักบ่ชอบช่องนี้บ่มักโอ้ยปัดไปบ่เบิ่งถ้าไปเบิ่งช่องที่เจ้าของตัวเองชอบนะครับ ให้มาเพื่อเป็นแนวทาง ในคลิปนี้กะของเซียนฝั่งธนเพิ่นไก่ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น พอให้ห้าเป็นผู้ดำเนินรายการเว้าแนวทางโตเลขให้เพิ่นนะครับ เอาอีกจักน้อยคอยไปฟังจากปากเซียนฝั่งธนเล่าจะเว้าจังใดสู่พี่น้อง FC ฟังนะครับ มักชอบก็เอาตามเล่าบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะครับ ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม เอาขออนุญาตต่ออีกนิดพี่น้องขออนุญาตต่ออีกนิดนะครับมันจะบ่เต็มเวลามาตรฐาน8 นาทีนะครับเอา ฟังได้เลยครับบาดนี้อาจารย์เซียนฝั่งธนเราจะว่าจังไดนะครับ
กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนๆทางช่องเฮฮาพารวยครับ อาจารย์ก็เป็น น้องใหม่ทางช่องขอฝาก ชื่อและผลงานตัวเลขในงวดนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมิตรรักและแฟนๆทางช่องด้วยนะครับ อาจารย์มั่นใจว่าตัวเลขของอาจารย์ในงวดวันที่ 16 นี้ จะนำโชคลาภให้มิตรรักและแฟนๆได้มีเงินเก็บเงินใช้กันทุกคนนะครับ วิ่งบนอาจารย์ขอชี้ไปที่เลข 3 ครับ ขอเน้นนะครับเลข 3 สายวิ่ง อาจารย์มั่นใจว่า 3 ยังอยู่ ให้มิตรรักและแฟนๆได้มี โชคลาภมีเงินใช้ในงวดนี้ครับ 3 ตัวมี 839 439 831 431 419 819 ครับ 3 ตัวอาจารย์ขอชี้ไปที่ 439 กับ 419 ครับ ส่วน 2 ตัวถ้าใครจะตัดเล่นก็ได้นะครับ มี 39 31 19 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างอาจารย์ขอชี้แนะวิ่งไปที่เลข 8 ครับ ตัวรอง 6 2 ตัวมี 86 80 84 69 62 64 เน้นไปที่ 86 กับ 69 ครับ อาจารย์ขอให้ทุกคน มีเงินเก็บเงินใช้ในงวดนี้นะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอฝาก เบอร์โทรถ้าใครจะเข้ากลุ่มของอาจารย์ เบอร์โทรของอาจารย์นะครับ 0629606255 เป็นเบอร์ไลน์นะครับ สุดท้ายนี้ขอมิตรรักและแฟนๆ ทางช่องให้แรงใจทางช่องของเฮฮาคุณพ่อพารวยด้วยนะครับ ขอให้ช่วยกัน